ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงเคยเห็นกันบ้างอะใน Facebook ที่เขาแชร์กันอะที่บอกว่ามีเบอร์มือถือโทรมา แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไปรับเบอร์นี้เนี่ยเราจะโดนแฮ็กเฟซโดนแฮ็กเงินจากธนาคาร มันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับผม โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง User 57 กันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะเกี่ยวกับที่มีเบอร์หนึ่งเนี่ยที่แบบจะโทรหาคนอ่ะแล้วก็เบอร์เหล่านั้นเนี่ยเป็นเบอร์อันตรายนะตามที่เขาได้แชร์กันตามพวก Facebook นะครับผมคือในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดกันนะว่าแบบเบอร์เหล่านั้นเนี่ยมันมีอันตรายจริงหรือเปล่า แล้วก็มันสามารถแฮ็กข้อมูลเราไปได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าใครอยากรู้นะว่าแบบเบอร์เหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันโทรมาปุ๊บเรากดรับสายไปเนี่ยคือมันจะแฮ็กข้อมูลเราไปได้เลยหรือเปล่า ขอบอกตอนต้นคลิปไว้นะว่าแบบมันไม่มีทางเป็นไปได้นะผมที่แบบว่ากดรับสายปุ๊บแล้วจะโดนแฮ็กข้อมูลไป แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกดรับสายแล้วคุณโทรคุยกับเขาอะ แล้วเขาสอบถามข้อมูลคุณไปอะแบบนี้เนี่ยคุณก็มีโอกาสจะโดนแฮ็กข้อมูลได้ คืออันที่จริงแล้วว่าการแฮ็กข้อมูลเนี่ยไม่จำเป็นที่จะแบบต้องเป็นแฮกเกอร์อะไรแบบนี้เนี่ยที่แบบมีโปรแกรมสำหรับแฮ็กข้อมูลอะไรมากมายนะ การแฮ็กเนี่ยก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะได้ข้อมูลจากอีกคนคนหนึ่งไปนะครับผม โดยวิธีการไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นผ่านทางของโปรแกรม หรือทางจิตวิทยานะผม ส่วนใหญ่แล้วว่าคนที่โทรมาเนี่ยจะเป็นการหว่านล้อมนะผมหว่านล้อมเหยื่อให้แบบบอกข้อมูลมานะ ไม่ว่าจะเป็นการเสนอเงินกู้ที่แบบดอกราคาถูกมากๆนะผมหรือไม่ก็เป็นบริการต่างๆที่แบบเหยื่อสนใจนะฮะอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะว่าข้อมูลเราเนี่ยหลุดไปที่ไหนกันแน่นะครับผมแล้วมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยเขาได้เบอร์เราไปจากไหน อันนี้ก็เป็นสมมุติฐานจากผมนะ การที่แบบว่าเราไปลงทะเบียนตามเว็บต่างๆอ่ะหรือแม้แต่พวกธนาคารเองเนี่ย บางทีเนี่ยข้อมูลแล้วเนี่ยอาจจะหลุดไปก็ได้นะ อันนี้ก็อาจจะมีการหลุดเบอร์ไปบ้างนะครับผมทำให้มิจฉาชีพเหล่านั้นเนี่ยไปซื้อตัวของเบอร์เหล่านี้เนี่ยมาจากตลาดมืดนะครับผมไปซื้อมาแล้วก็ทำการสุ่มโทรไป แต่การที่สุ่มโทรแบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่ไม่ฉลาดนะผมเนื่องจากว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยที่ข้อมูลหลุดไปเนี่ยคือตัวของแฮกเกอร์หรือตัวของมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะไม่มีทางรู้เลยนะว่าแบบคนเหล่านี้เนี่ยเขาสนใจอะไรนะผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยขาดทุนทรัพย์อยู่หรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนใจบุญคนนึงไปโพสต์ในตัวของ Facebook บอกว่าต้องการแจกของในช่วงโควิด โดยคนที่มาโพสต์เนี่ยเขาจะขอเบอร์แล้วก็ที่อยู่นะ แล้วเราเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นเนี่ยโดยการทิ้งเบอร์กับที่อยู่ไว้เนี่ยนั่นก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการความช่วยเหลือนะครับผมแฮกเกอร์หรือมิจฉาชีพเหล่านั้นเนี่ยก็จะโทรไปที่เบอร์นั้นนะครับผมแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้ไม่ว่าจะเป็นตัวของเงินกู้ หรือแม้แต่ความช่วยเหลือต่างๆ ที่แบบว่าเราจะต้องโอนเงินไปก่อนนะผมถึงจะได้ความช่วยเหลือเหล่านั้นมา ซึ่งนั่นก็เป็นการที่เราจะถูกหลอกอีกรูปแบบหนึ่งหรือไม่ก็เป็นการหลอกถามข้อมูลเราข้อมูลส่วนตัวเราอะไรแบบนี้เนี่ยการสอบถามเบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด แล้วก็ลองเอาไปใส่ในตัวของ Facebook ดู ว่าแบบมันสามารถเข้าได้หรือเปล่าถ้าเข้าได้เนี่ยเราก็อาจจะโดนแฮ็กเฟซได้นะผมตามนี้เลย ซึ่งอันที่จริงแล้วว่าการแฮ็กผ่านเบอร์เนี่ยผมลองมา 3-4 วันแล้วเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะ ลองมาหลายวิธีมากแล้วนะครับผม คือวิธีที่มันได้ก็คือการเชื่อมต่อผ่าน Edge GPRS นะครับผมอันนี้อาจจะเก่าไปหน่อยนะหากเพื่อนๆคนไหนทันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคือมันค่อนข้างจะเก่าแล้วเป็น10 ปีแล้วนะผมกับ Edge GPRS เนี่ยเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 2G นะครับผมในสมัยก่อนคืออันนี้เนี่ยก็สามารถแฮกข้อมูลได้นะแต่มันแบบช้ามากๆอ่ะวิ่งทีแบบ 9 KB 10 KB แบบนี้เนี่ยแฮกเกอร์ที่ไหนจะไปรอนะครับผมก็ยังไงช่วงนี้ก็ช่วงโควิดกันด้วยนะก็ต้องระวังตัวกันไปด้วยนะการให้ข้อมูลกับคนแปลกหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงพอสมควรเลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยโชคดีแล้วก็ระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน